วันนี้นะคะเราก็จะมาชิมชาสูตรใหม่ซึ่งเปิดที่อำเภอเถินแล้วก็เปิดกันที่โลตัสเถินนะคะ ก็ชื่อว่าร้านชูชูชาสาขา4ชานมไข่มุกอร่อยสุดลับจากไต้หวันค่ะ
แอลเตรพาร์กินสัน
ทีนี้นะคะเราจะไปชิมชากันนะคะว่าก็จะมีชาอะไรกันบ้างนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
จะมาชิมชาวันนี้มีโปรด้วย
เปิดร้านใช่
จัดมาเลยค่ะอะไรดี
ร้านนี้จริงๆแล้ว อะไรอย่างนี้เนาะของเราจะใช้น้ำตาลฟรุกโตสในการทำนะคะคือไม่หวานมากเพราะว่าใช้ความหวานน้อยเนาะก็คือจะเป็นมุกป๊อปค่ะแล้วก็เป็น
ฮะ ค่ะ อือหือ อืมอืม ค่ะ
เหมือนกับเวลาเราแช่ลงไปในน้ำอะค่ะเวลามันเย็นๆคนกินแล้วก็มันแตกในปากค่ะ
นางบอกว่ามุกที่นี่มุกฉ่ำแล้วก็จะมีมุกป๊อปคือแตกในปากวันนี้ชานมไข่มุกแตกในปากค่ะ
โอ้คือมาไงเอาหายแท้โอ้เห็นแล้วอยากได้ คือสิเป็นตาไปคันเห็ดน้ำ เทิงขาละเทิงเงาเทิงใหญ่ลูกผู้ใดมาถือใจแท้นออันนั้นละมันละของ
เราจะมาชิมก่อนนะคะ ความเป็นชามีหอมขึ้นจมูกเลยก็ตีขึ้นเลยความเป็นมุกของนางก็คือแบบ มุกนางจะอิ่มน้ำเพราะเคยนะนี้ original เป็นชาไต้หวัน หอม สุขภาพ
คือคนตอนนี้เรามาขายที่พื้นที่เถินเนาะแล้วคนพื้นที่เถินค่อนข้างที่จะ เคยไปทำงานไต้หวันใช่ก็คือคำว่าใช่ก็คือคนไต้หวันเขาจะไม่ติดมันมาก
อืม
เขาจะไม่ติดมันมากเขาจะไม่ติดหวานมากค่ะเพราะฉะนั้นเราจะเป็นค่อนข้างที่เป็น
อืม
original แท้
อือหือ
ก็คือใช้แก้วเช็คแบบฉบับของไต้หวันเลย
อันนี้มันเป็น sugar malt อันนี้คือถ้าคนไทยมันไม่โอเคกับแก้วนี้ก็กินแก้วนี้เลยเพราะอันนี้แบบมีความหวานเลยอันนี้คือหอมละมุนอะละมุนขึ้นจมูกเลยแล้วก็บอกว่าโอเคฟินแต่ถ้าอันเนี้ย original คือสุขภาพ
แอลเตรพาร์กินสัน
ชิคๆกันนิดนึงแบบว่าแบบมีความป้ามีความแบบซ่าๆเปรี้ยวๆใช่ไหมเดี๋ยวเราลองดูต่อไปนะคะเป็นเมนูแบบว่าหนุ่มสาวเขาจะชิคๆกันแบบนี้ นั่นก็คือชาเขียวกีวีจ้า
ชาเขียวกีวีเนี่ย ส่วนผสมเนาะผลไม้นะคะ
อืม
ส่วนมุกป๊อปตัวนี้เราเอามุกป๊อปนำเข้านะคะมุกป๊อปคุณภาพเพราะว่าสั่งมาแต่ละทีกระปุกหนึ่งเกือบพันนะคะก็คือแบบ
อือหือ
ต้นทุนสูงแคลอรี่ต่ำไม่มีแป้งแล้วก็ที่สำคัญน้ำตาลที่เราใช้ผสมเนี่ยเป็นน้ำตาลฟรุกโตสค่ะ ไม่หวานนำมากเท่าไหร่เป็นชามะนาว
มาดูนี่ ใกล้ๆเลยนะคะอันนี้คือ
สตรอเบอรี่กับป๊อป
ชอบโมกอ่ะคือมันแตกในปาก อร่อยไม่หวานไหนก็จะไม่อ้วน นะ อันนี้เป็นเมนูอีกหนึ่งเมนูก็คือมิลค์โกโก้ลาวาถูกต้องนะฮะเรามาชิมกันก่อน
ค่ะ ดูดแรกที่จะได้คือกลิ่นนมวัวก่อน
จริง
เพราะว่านมที่เราใช้เราไม่ได้ใช้นมเมจิทั่วไปเราของเนี่ยโกโก้มันละลายลูกดูดนมไปแล้วปุ๊บลูกค้าคนโกโก้ก็จะได้โกโก้เข้มข้นเพราะเราจะใส่โกโก้ปริมาณที่มากพอสมควรคือทำให้มันเข้ม ใช่ค่ะ
ตัวนี้คือคนได้
ใช่ค่ะคนได้
ก็จะมีความเป็นนมบอกจริงๆนมไม่ใช่นมเมจิที่กิน
เรื่องวัตถุดิบค่อนข้างมากพอสมควรเวลาเราขายแฟรนไชส์แล้วก็แฟรนไชส์ก็ต้องทำเหมือนเราซื้อ10แก้วฟรี1แก้วแถมสะสมแต้มไม่ต้องผ่านบัตรค่ะ กลัวทำบัตรหายเราสะสมแต้มผ่าน Line แอดค่ะเมนูใหม่ๆเราก็จะโปรโมททาง Line แอดค่ะนี้นะคะก็ขอฝากไว้อ้อมอกอ้อมใจ
อัน
คนที่อยู่ที่นี่
นี้พี่มาประกวดหรือมาอะไรคะ
เราแบบเฮ้ยชาไต้หวันมาที่หลังเขาอย่างเงี้ยเขาก็แบบมาเปิดกันแล้วอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่ามาที่หลังแต่รสชาติไม่ที่หลังนะนมถั่ว
ค่ะ ชอบจริงๆชอบเงี้ย นะ มาที่โลตัสเภินแล้วก็แวะมามึงเดินประตูมาปุ๊บมึงก็เลี้ยวซ้ายเลยหนึ่งก็จะเจอกับร้านชูชูชาเป็นสูตรลับจากไต้หวันคืออร่อยจริงบอกจริงป๊ะจริงแล้วก็รู้สึกว่า เลิศเลิศตรงที่ วันนี้กันนะคะแอลเตพากินสันเทปนี้ก็ต้องขอขอบคุณกับพี่กระแตด้วยนะคะที่มากันต่อนะลองเปิดใจกับชาไต้หวันดูนะคะแล้วคุณจะรู้ว่าสุขภาพดีจริงๆจากไต้หวันวันนี้ต้องขอบคุณกับพี่กระแตนะคะที่มามอบสิ่งดีจากไต้หวันให้เรานะคะก็จะลาไปพร้อมกับพี่กระแตนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ